รู้เพียงสองสิ่งนี้คุณก็สามารถที่จะรวยและเป็นเศรษฐีได้ วันนี้หลายคนหาวิธีการเยอะแยะมากมายที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จและก็ทำให้ตัวเองร่ำรวย แต่วันนี้มีสองสิ่งที่คุณรู้แล้วมันจะเปลี่ยนแปลงคุณไปตลอดชีวิต วันนี้การที่คุณจะรวยหนึ่งคือ ทักษะทุกทักษะมันสามารถฝึกได้ ถ้าวันนี้คุณรู้ว่าทักษะอะไรที่จะทำให้คุณรวย แล้วคุณไปฝึกไปเรียนรู้มัน และทำให้ตัวคุณเก่ง ตัวคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณทั้งชีวิต ดังนั้น คุณต้องรู้ว่าทุกทักษะที่จะทำให้คุณรวย มันสามารถเรียนรู้และฝึกและพัฒนาให้เก่งขึ้นได้ เมื่อคุณรู้ข้อนี้คุณจะไปค้นหาและฝึกมันเพื่อให้คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ เมื่อไหร่ที่คุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณจะเป็นหนึ่งคนเลยที่ประสบความสำเร็จและรวยได้ สองคือวันนี้คุณอาจจะขาดเพียงแค่หนึ่งทักษะหรือสองทักษะเท่านั้นที่จะทำให้คุณรวย คุณไม่จำเป็นต้องไปเรียนรู้ทุกทักษะ แต่คุณหาให้เจอว่าวันนี้ทักษะที่คุณขาด และมันจะทำให้คุณรวยมันคืออะไร เพียงแค่คุณหาให้เจอ แล้วคุณไปเรียนรู้และลงมือทำ เมื่อคุณหาเจอมันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่รวยได้ เช่น วันนี้การที่จะทำให้คุณรวยคือ คุณต้องมีทักษะในเรื่องของการขาย วันนี้คุณขายเป็นหรือยัง ทักษะของการขายมันฝึกได้ ถ้าคุณไปฝึกและลงมือทำจนตัวคุณเก่ง จนตัวคุณมีความเชี่ยวชาญ มันจะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยที่ขายอะไรก็ขายได้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณและทำให้คุณรวย นี่แหละคือสองสิ่งที่คุณรู้แล้วมันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดชีวิต และทำให้คุณรวยได้เป็นเศรษฐีได้